อู้พี่น้อง อู้บ่ธรรมดาครับ เอา
ถือว่า
นี่
สวยถือว่าสวย
ถือว่าสวยครับรุ่นนี้พี่น้องโอ้โห ปาด อู้ บ่ธรรมดาครับผม
โอ้ยอุ้ย
อู้หมานแล้วหมานแล้ว
อุ้ย
ปาด อุ้ย นี่ครับโอ้
โอ้ยหลังเหล็กแหกมาเลยวะ
ตัวนี้ งามๆครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับ มากับพ่ออีกคือเก่าพ่อแนะนำตัวแหน่
สวัสดีครับ
มาสองคนคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้มาด้วยเหยื่อฮวกครับมาใส่ยานมันเบิดก่อนยานมันตายเบิดก่อนพี่น้อง ก็เริ่มค่ำแล้วนะครับมื้อนี้มาค่ำ มึงบรรยากาศมื้อนี้ก็เอาแน่พี่น้อง แต่ว่าน้ำก็สิขาดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับว่า เบ็ดเฮานี่สิใส่ได้หลายปานใดพี่น้องเพราะว่าน้ำขาดๆนะครับ
ดูเจอ
เอา ไปครับ พี่น้อง ย่างกลับมา พันลุมอุ้มครับ เอาเม่นหยังพี่น้องบัดนี้
เอาเกือบก่อน
เอาพอลงเอาเบิ่ง โอ้อยู่ หยังวะ โอ้พี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาครับ เอา
ถือว่า
นี่
สวยถือว่าสวย
ถือว่าสวยครับรุ่นนี้พี่น้องโอ้โห นี่ลงปลาเขาเลยครับ ไม้เด็ดขั้นเบ็ดจมอีกแล้วพี่น้อง เอา
แถวนี้ถือว่าสวยเลย
แถวนี้ถือว่าสวยเนาะ น้ำ ขอนๆเด้อพี่น้องเอาแขนๆเลย นี่ล่ะ แต้มงามๆแต้มแรกพี่น้อง อู้ปลาเขาเนาะ พันแม่ว่าแม่นสิบ่อยู่ เอา ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องเอามาพบพ่อกัน หยังถือแล้วบ่
ตรงคงลงเลยอุ้ยนั่นเห็นตัวแล้ว
อู้พี่น้อง อู้ บ่ธรรมดาครับกำลังสิพบพ่อพี่น้องตอนค่ำปาด อู้ บ่ธรรมดาครับผม
โอ้ยอุ้ย
อู้หมานแล้วหมานแล้ว
อุ้ย
ปาด อุ้ย พอเอายกโซ่เบิ่ง นี่ครับโอ้
โอ้ยหลังเหล็กแหกมาเลยวะ
ตัวนี้ งามๆครับผม
เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า
แถวนี้นี่บ่ธรรมดาเนาะพ่อ ถือว่ารุ่นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเก็บครับผมแต้มแรกมันหมานพี่น้อง
แถวบ้านถือว่าใหญ่เลยล่ะ
แถวนี้ถือว่าใหญ่ครับ เป็นเหยื่อลูกฮวกนะครับผม โอ้ย เบิ่งมันดึงมาฮอดพี้เบ็ด โก่งมาเลยพี่น้อง มื้อเว็นก็ได้ไปตัวหนึ่ง แต่ว่ารุ่นน้อยกว่านี้พี่น้อง อ้าว
โอ้ย หลังเด็ก
พ่อ ถุงแยงอันมัดใส่แอวนำนี่ มาอัน บัดหาได้กะปูนำพี่น้อง บัดหามีโอกาสได้ไปใส่บังลั่นนะครับ หรือว่าตุ่มเอี่ยนให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นเอี่ยนถืกเบ็ด หลังนี้เป็นจั่งใด หลังนี้หลอนครับ เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปเด้อพี่น้อง พี่น้อง เบ็ดหมูครับ
โอ้ คล้ายๆ เอี่ยนดึง
โอ้ คือบ่อยู่ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง ปาด หมูอีกแล้ว บ่อยู่ครับ เสียดายเลยรอบนี้
สงสัยตำรวจมา
<laughs>
ได้หมูจูบกูบเลย
ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหลังทางหน้าครับ เห็นบ่ พุ้น
เอ้า นี่บ่
ต่ำๆ
เอ้า เบ็ดปลา
โอ้ย
นี่บ่มีอะ
ปาด ก็เป็นแนวนี้วะ
โอ้ย
บ่อยู่พี่น้อง
มันก็ไปกิน
ดึงไปกินซื่อๆ ครับ โอ้ พลาดไปอีกแล้ว หลังหนึ่ง
ขาบเรียนเลยดิ
เนาะ เอา เดี๋ยวไปลุ้นต่อ หลังต่อไปกันครับ ฮวกก็เริ่มเป็นกบแล้วพี่น้อง บ่ค่อยได้เอามาใส่ มื้อนี้ก็ได้มาใส่ก็เอามาใส่มันเบิดนะครับ ย้านมันตาย
ปูบ่
จัก ปูกำลังได้ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้นได้หลายตัวอยู่
เอ้า
เอ้า อุ้ย หมูอยู่ อยู่ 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 พี่น้อง เอ้า อุ้ย โอ้ ใส่ปะ โอ้ ตัวงามๆ พี่น้อง โอ้
งามอยู่ งามอยู่
ตัวงามๆ ครับ โอ้ เอาขึ้นมาโชว์พี่น้องเบิ่งพ่อ โอ้ คือพันหญ้าคักแท้ คันแม่นปลาค่อใหม่ก็รุ่นแรกเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาครับผม นี่ เงียบๆ ครับ นิ่งๆ แต่ยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง โอ้
ยิ่งนิ่งแต่ยิ่งเงียบนะ
<laughs> รอบนี้ก็ห่างๆ ครับผม กินเลิกพี่น้องดู ขออนุญาตเก็บครับผม
หมู
มีแต้มมีแล้วครับ
หมู
โอ้
ปาด
รุ่นลูกครับผมนี่
กำแตก
<laughs> พี่น้อง ปาดเถอะรุ่นนี่ไหม กินถือเบ็ดเสยนะครับหมากเบ็ดใหญ่ๆนี่ ไทบ้านเพิ่นว่า ปลาน้อยกินบ่ได้
อุ้ยหลุดมือ
<laughs> ปล่อยไปเลยเนาะ มันน้อยโพด เพิ่นเห็นผมใส่หมากใหญ่แล้ว มันใหญ่แฮงเพิ่นว่า เพิ่นว่าปลาน้อยกินบ่ได้เพิ่นว่า เรียบร้อยคือกันครับผมปลาน้อยก็ได้
อุตส่าห์เลี้ยงแล้วดิติ น้อยหลายมันก็ได้ปล่อยเนาะจักสิเอา
แม่น ขนาดหมากใหญ่ก็ยัง จำลิบจำลิบเด้อพี่น้อง กินตัวใดก็ได้ ตัวนี้เหยื่อเหลือ โอ้หลังนี่ร้อน
ยังมีตัวละหมู
แม่น หลังนี่หมู หมูบ่ได้หยังพี่น้อง หมูเอาแต่หญ้า
หมูรถตำรวจ
ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุย หุยอยู่เอ้าตัวนี้ถึกพี่น้อง โอ้ เอาแล้ว
เอาแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้วพี่น้อง รุ่นนี้กะ ยังไข่แน่พี่น้อง
รุ่นนี้เอาอยู่
รุ่นนี้เอาอยู่โอ้อย่าหลุดเด้ นี่ ถือว่า ปลาไหมใส่งามๆพี่น้อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม เอาพี่น้องเอาอีกแล้วครับ
อีกแล้วครับท่าน้
โอ ได้มาเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้พัน
โอ้พันหลุมอุ้มเลย มาบ้างพ่อ อ่าน โอ้ ไม่ธรรมดาพี่น้อง
ปลาคือกัน
โอ้ยมันพันเขา กินลึกบ่ คันแม่นกินบ่ลึกคันพันจำๆนี่พี่น้องโอกาสหลุดง่ายครับ
กินเลิกแฮะ
นี่ขนาดว่าหมากใหญ่นะครับนี่ จำลิบจำลิบเลยครับ ขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องพอปลาถือเบ็ดครับ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยนี่อู้หมูหมู พี่น้องอู้
เอาย่างขาย เวทมันหมู
เบ็ดมันหมูบ่เห็นครับ อู้ไฟส่องก็ขออภัยเด้อพี่น้อง อู้ตกใจเลยว่าหั่น โอ้ ลงปลาเข่าเลยครับจังหวะนี้
อยู่บ่ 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 นี่ล่ะป่า
เอา อยู่บ่ อุ้ยอยู่อยู่อยู่
โอ้
โอ
ตูมัน
้ โตมันพี่น้อง ถือว่าใส่งามๆครับปลาคอไม้ใส่งามๆพี่น้อง
เวทหมู โอ้ข้อเกือบหัก เสือขาด
มันหูดสายป่ะ
เสือขาด
นั่นโอ้ห่วงยังคาบปากพี่น้อง ได้ยินเสียงมันแต่ไกลเนาะพ่อ นั่นพี่น้องจำรีบจำรีบเลยครับหมางเป็ด
โอ้ตัวนี้บ่ได้ตกกัด
แถมนี้งามๆขออนุญาตเก็บครับผม
เอา
พี่น้องตัวนี้มีติง โอ
เอาเปิ้นเวินเลย
้ ขาวเปิ้นเบิ้น นี่
อันหนุ่มอุ้ม
โอ้ยยกขึ้นเลย ตัวนี้ถือว่า บ่น้อยนะครับถือว่า บ่น้อยปานใดพี่น้องพอเอาได้
เกือบหลุด
โอ้เกือบหลุดเอาขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องหมูอีกแล้ว เบ็ดกงครับเบ็ดกงลงพี่น้อง อุ้ย ไปทางพุ่น
โอ้ยบ่อยู่
โอ้ยบ่อยู่พี่น้อง
เต้นขามไปข้างเลย
เต้นขามไปเลยพุ่น พี่น้องเห็นบ่
เขาล่มไปทางหุ่นเลย้
โอ ยเสียดายครับ โอ้หมายที่คนมองขามพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อ แต่ว่าทางนี้มันเขามายากแน่พี่น้อง ทางเขามาใส่ รถก็ต้องลุยมา เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม อิหยังวะ แม่นบ่
แม่นตัวน่ะ
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง มันเป็นงูแล่นหนีบ่ว่างั้น
แม่น
งูขาบเลยนี่
งูกินมัน
งูกินพี่น้องอู้พุ่นพุ่น พุ่น
มันงูคือแม่นป่า
จัก เดี๋ยวบ่แน่ใจพี่น้อง เอาแต้มนี้เอานะครับขออนุญาตเก็บครับผม อุ้ย
เอาคือมี
คือมิจิลีพี่น้องอุ้ย เสียงสวบว่างั้น
โอ้ยหมูจุบกูบเลยบางนึงหั่น
บ่อยู่พี่น้อง
บ่อยู่อู้
ปาด
เบ็ดหมูลงเลย
ปลาคักๆแล้วเนาะตัวหัน ตัวมันลืมไปไม่พอ พี่น้อง เอาไม้เด้อเอาไม้เด้อ แก่ตัวไม้เด้อ เอา
นะแกโตไหม มันบ่กล้าไหม
ย่างหนีบ่ทันไกลพี่น้อง อู้ของคิงลูก ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม เอาอีกแล้วแล่นพ่ออู้ พี่น้อง โอ้ไม้นี่บ่ธรรมดาครับ โอ้ตัวงามตัวงาม โอ้พี่น้อง
งามงาม่
นั น
เออตัวงามตัวงามอุ้ยอ้วนปุ๊กเลยป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม อ้วนปุ๊ก
ตัวนี้ อุ้ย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 
โอ้ เท่าพี่น้อง <laughs> กินบ่เลิกตัวนี้
กินบ่เลิกพอ
แต่ว่าติดดีเนาะติดหม่องอยู่ดี กันเขานี่เขาตาพี่น้อง
เก็บเก็บ
เอาขออนุญาตเก็บครับผม
ถือกระกู ถือเลย อ๋อขาด
เอาพี่น้องย่างกลับมา อุ้ย
มึนคัก
มึนคักพี่น้อง มันหิวเหยื่อครับผม ปาด
โอ้มีลูกเนี่ย
บ่มีบ่มี ปลาก็บ่ถึงกับจอย
กินตามเทื่อนึงบ่ติด
ย่างไปยามตัวไก่แล้วย่างกลับมาอีกพี่น้อง ทางเก่าอยู่
เอ้า
ขออนุญาตเก็บครับผมแต้มนี่ อู้สุดยอดอีหลีพี่น้องนี่พี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาครับผม โอ้ ในค่ำคืนนี้พี่น้อง เดี๋ยวคืนนี้กะ สิกลับเมือนอนก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นนำกัน มากู้เบ็ดนำกันครับผม กระปูกะได้ 2-3 ตัวพี่น้องบ่ค่อยมี
บ่คุ้มเลยกับปูนี่
บ่ค่อย อันนี้ปานใดครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาพบพ้อกันนะครับ ไปครับผม มาพบพ้อกันตอน กู้เบ็ดพี่น้อง ยามเช้าเรามาลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นจั่งใด อู้เหยื่อเหลือเสยพ้อ ป๊าด
ล่องนี่ รุ่นเลยที่
เมื่อคืนก็ได้ตัวงามๆ ไปสองตัวพี่น้อง
ไม่หมดไม่จม
ฟ้าก็ครึ้มๆแหน่พี่น้อง
เจบ่ถึงคุณไป น้ำงามแห้งเลยดูพอดี
เนาะ เบิ่งสภาพเบิ่งน้ำงามแรงพี่น้องแต่ว่าคน เข้าบ่ถึงครับ
คนมันหม้องใส่บ่หลายคนก็บ่อยากมา ขี้คร้านเลาะ
แม่น ผมย่างขึ้นมาแต่พู้นครับ พู้นเห็นบ่เรือนหลังพู้นพู้นครับ พู้น มันมีทางฝั่งพู้นนะครับ จอดรถไว้ฝั่งพู้น ย่างขึ้นมา
กิโล
<laughs> เป็นกิโลครับ ย่างหาหม้องใส่เบ็ดพี่น้อง เอาเดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เช้านี้สิมีแต้มให้พ่อแม่พี่น้องเราชมบ่นะครับ ไปครับ พี่น้องแต้มแรกแหกหมานครับ หลังต่อไปเป็นปลาอิหยังพี่น้อง อู้
คอ
อู้ ปลาค่อ ค่อใหม่พี่น้อง ตัวนี้
คือพันดี
ตัวนี้ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายครับ โอ้ เกี่ยวเป็นตาหลุดแฮงแม่ตัวนี้ ตัวนี้ย้ายมาใหม่นะครับเมื่อคืน สี่หลังพี่น้อง
โอ้ ปลดเอาเลย
ปลดเอาเลยบ่
หมุนก็บ่ได้ค่ากอเขา
ปลดในเบ็ดเลยพี่น้อง ปลดคาน้ำเลย อ้าว เดี๋ยว นี่ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม มีหวังพี่น้องหลังหน้า คือหมูบคักแท้
จัก
อู้ พี่น้องเบิ่ง เบ็ด ปาด
บ่อยู่เดะจั่งซี้
เนาะ เป็นตาอยู่เมื่อคืน นั่น อีหลีพี่น้อง
โอ
โอ้้ย
ย
โอ้ คือเสียดายแท้ พี่น้อง
คือบ่เกี่ยวอิหยังคือวางซื่อ
บ่แม่นงูบ่
วางอยู่ซื่อซื่อ เบ็ดหมู่
โอ้ พลาดพลาดพลาดพี่น้องแต้มนี้
บ่แม่นงูดอก คันงูมันต้องลอยน้ำไกลไกล
พลาดพลาดครับ โอ้ย อุตส่าห์มีหวังแหละพี่น้อง ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ อู้ นั่นนั่นนั่น พี่น้อง นั่น
เยี่ยม
นั่น ใส่ปนพี่น้อง ใส่ปน ใส่ปน อ้าว ตัวนี้เก็บก่อนครับ เอาพี่น้อง อ้าว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ใช่ละ อู้ อู้
เอ้า
เอาหลุดจ้อยพี่น้อง โอ้ย <laughs> สอดเด็ดว่าสิลากขึ้นมาให้เบิ่งคาหญ้าจ้อย
<laughs> ช็อตเด็ด
โอ้ย เสียดายเด้
เรานี่ก็บ่หลุดก็บ่หลุดแต่เมื่อคืน
<laughs> หลุดต่อหน้าต่อตาพี่น้อง เอาใหม่ครับผม โอ้ยพี่น้อง
แม่นอิหยัง
พอเปิดเบ็ดออกให้พี่น้องเห็นชัดๆมึง
นี่ดิ
ป๊า
มาถ่ายเอาสักๆ
ด
อยู่
พี่น้อง มันคือเป็นแนวนี้
ใช้สายมัน เอา
อุ้ย คือหมูบแนวนี้
คนย่าง
คนมากวนเบ็ดบ่
มันหมูบอยู่ มันไป แต่ว่าเบ็ดวางอยู่ซื่อๆ เสีย
สองหลังเลยเนาะ
วางอยู่ซื่อๆ
โอ้ พี่น้อง แปลกว่ะ
มันบ่เป็นลักษณะ
มันหมูบงัดใส่อันไม้ซื่อๆ โอ้
มันบ่หลูบเบ็ดธรรมชาติ เบ็ดวางเสียกวางเข้าหม้อง
มันบ่น่าสิหมูบแบบนี้นะ โอ้ย ไผน้อ เอาใหม่พี่น้อง เอาไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ เบ็ดก็เหลืออีกบ่หลายครับผม น้อง ตัวนี้กลับมากินอีกแล้ว แต่ว่าใกล้หลุดแล้วล่ะนะครับ นั่นปากมันใกล้หลุดแล้วพี่น้อง คือสิหลุดไปเลยตัวน้อย ปล่อยไปครับ เอา นี่ เห็น <laughs> เอา หลุดไปแล้ว เสร็จแล้ว เอา ลงน้ำไป เบ็ดกะเหลืออีกบ่หลายครับ ใส่ไปงานนี้ ฮะ ถืกบ่ เอาไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใด เมื่อคืนหลังนั่น งูเด้ เอา ดึงดึง อู้ อู้
อู้
อู้
ตัวแรกของโลก
<laughs> ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งในคืนนี้ โอ้ ตัวบ่ใหญ่ปานใด เอา ขออนุญาตเก็บครับ เอาอีกแล้วพี่น้อง หลังต่อมา หมูบ
บ่มีหยัง
โอ้ย หมูบสามหลังบ่มีหยังเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี้ว่าแม่นบ่พลาดนะ หลังต่อกันกับถืกปลาเข็งแล้วก็หมูบ พลาด พลาดพี่น้อง
ตำรวจ
เอา ไปลุ้นหลังต่อไปเฮาครับ ก็สรุปได้ว่า กะสามแต้มครับผม ปลาค่อใส่ป่นสองตัวพี่น้อง กับปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับ เบ็ดกะเบิดละ ในคลิปนี้กะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ